ส่องภาพ ใบเตยสุธีวัน ขึ้นเวทีโชว์สเต็ปครั้งแรกหลังถูกปล่อยตัวโชว์สเต็ปเต็มที่ทั้งร้อง ทั้งเต้นชาวเน็ตโฟกัสที่ข้อเท้า จากที่ก่อนหน้านี้ศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว ใบเตยสุธีวันก็มีกระแสฮือฮาทันทีเมื่อมีข่าวว่า สาวใบเตยรับงานงานคอนเสิร์ตทันทีโดยมีคนแห่ซื้อตั๋วกันหมดเกลี้ยง และต่อก็มีคลิปวิดีโอสาวใบเตยสุธีวันกำลังซ้อมร้องซ้อมเต้นกับทีมของตัวเอง ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตแรก ซึ่งก็ซ้อมกันแบบเต็มที่สุดๆ และล่าสุดก็มีภาพของใบเตยสุธีวันขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกหลังจากถูกปล่อยตัวชั่วคราว มาในชุดเดรสสีดำติดโบชมพูซึ่งสาวใบเตยก็โชว์สเต็ปเต็มที่ทั้งร้องทั้งเต้น แต่ที่หลายคนโฟกัสคือกำไล อี เอ็ม ที่ข้อเท้า